สวัสดีครับ เจอกับช่องต้าช้างครับ คือเก่าคือเดิมเนาะ มื้อนี้เฮามาเก็บผักบุ้ง เก็บผักเกษตรน้ำเนาะครับเนาะ อันนี้ก็น้ำไหลคือเก่าแล้วพี่น้อง อยู่ท่งอยู่ท่าคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีคนมาใส่มองกลางสะดุ้งบ่มื้อนี้ ฝายหนองนกคอกกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับผักบุ้งเฮา ผักบุ้งเอาไปกินกับป่นกับแจ่วกับใส่ตำบักหุ่ง กับตำบักหุ่งแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ไปผัดไปหยังก็แซ่บ อยู่ฮั้วอยู่นาอยู่สวนคือเก่าล่ะพี่น้อง เฮาสิไปเบิ่งคุณแม่เฮาเนาะ พุ้นล่ะครับคุณแม่เฮา เก็บผักบุ้งนะครับเด้อ เบิ่งบรรยากาศไปนำครับ พี่เขาพี่น้อง เขียวอำลำอยู่พี่น้อง พี่น้องเนาะ ทางยโสธร ชีวิตบ้านๆของเฮาหากินแบบนี้แหละครับ หาเช้ากินค่ำนะครับเนาะ หาได้ก็ยังได้กิน หาบ่ได้ก็บ่ได้กินพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าเด้อครับเด้อ